สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้เราก็พามารีวิวแปลงที่1นะครับ หลังจากที่ มันโดนปุ๋ยไปอย่างรุนแรงนะครับ หรือว่าโดนปุ๋ยเกินขนาด ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เมื่อมันโดนปุ๋ยเกินขนาดข้าวมันไหลข้าวมันเฟื้ออย่างที่พวกท่านเห็นปั๊บเนี่ยปัญหาเชื้อราแมลงก็จะมาถูกไหมครับ ปัญหา เชื้อราใบจุดนะครับ ก็คือไอ้โรคตัวนี้นะครับ ที่ผมอยากให้พวกท่านโฟกัสนะครับว่า โรคตัวเนี้ย มันจะรุนแรง ขนาดไหนนะครับเนี่ยโรคตัวเนี้ย ก็คือวิธีการสังเกตนะครับ สังเกตว่าโรคตัวเนี้ยมันระบาดเพิ่มไหม วิธีรักษาของโรคตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเสียเงินในการฉีดยาเลยก็ได้นะครับ ก็คือการปล่อยน้ำออกอันเนี้ย มันก็ได้ผลนะครับในระดับหนึ่ง แต่จะได้ผลในระดับหนึ่งหรือว่าไม่ได้ผลก็ขึ้นอยู่กับที่ฝน ถ้าฝนชุกฝนตกเยอะยังไงท่านก็ต้องฉีด นะครับ และ อย่าไปโฟกัสตัวนี้มากมายนะครับ ให้โฟกัสยอดใหม่เสมอนะครับ บางทีมันเกิดโรคเกิดเชื้อราดังกล่าวเนี่ย เชื้อราตัวนี้เป็นเชื้อราที่รุนแรงที่สุดนะครับ แล้วก็สิ่งต่อไปที่ผมอยากให้พวกท่านโฟกัสนะครับ ก็คือ หนอนกอนะครับ ก็ ถามผมว่าแปลงเนี้ย ฉีดยาไปแล้วนะครับ แต่ผมไม่สามารถทำคลิปหรือบอกคลิปพวกท่านได้หรอกครับ ว่ามันเป็นยาอะไรบ้างนะครับ ลองผมมาลองยาตัวใหม่ไง นะครับ มันออกโพสต์ไม่ได้เนาะ ก็นี่นะครับคือลักษณะที่เรา ฉีดยาหนอนกอไปนะครับ นี่นะครับ ลักษณะหนอนกอลงมันจะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับ ก็คือ ยอดเนี่ย มันจะประมาณนี้นะครับ เนี่ยยอดมันจะเหี่ยวแดงอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยคือหนอนกอนะครับเนี่ยแบบเนี้ยโฟกัสให้ดีนะครับ นี่หนอนกอแต่ เมื่อท่านฉีดยาไปปุ๊บเนี่ยนะครับ จากตอนหนอนกอมันกินปุ๊บมันก็จะแตกยอดใหม่มานี่นะครับ มันก็จะเริ่มมียอดใหม่แทงขึ้นมาเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่ตรงมือผมกระดิกเนี่ยนะครับเนี่ยยอดใหม่ไอ้ยอดเนี้ย มันตายไปแล้วเดี๋ยวมันจะมียอดใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ให้โฟกัสตรงนี้นะครับ ก็เหมือนที่บอกว่าเชื้อราเนี่ย เชื้อราหกเหลี่ยมเนี่ยท่านจะไม่ฉีดยามันก็หายได้ถ้าท่านระบายน้ำออกนะครับเนี่ยเหมือนเนี่ยระบายน้ำออกมันก็หายได้นะครับ ก็เหมือนที่บอกว่า เราใส่น้ำ นะครับ เพราะว่าเราฉีดยาฆ่าหญ้าเราเลยใส่น้ำ เสร็จแล้วเราใส่น้ำปุ๊บ เราหว่านปุ๋ยนะครับ หรือว่าดูข้าวก่อนว่าข้าวเฟื้อข้าวงามไหม ถ้าข้าวเฟื้อข้าวงาม เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย อย่างลักษณะตอนเนี้ยไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะครับในความเป็นจริง แต่ลักษณะอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ห้ามใส่ปุ๋ยนะครับ อย่างนี้คือใส่ปุ๋ยอย่างพอดีเห็นไหมครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยพาวๆเนี่ยข้าวมันจะสวย นะครับ นี่นะครับ ลักษณะข้าวมันจะสวยแบบนี้เลยนะครับ แล้ว น้ำผมก็ปล่อยแห้งนะครับ เหมือนที่บอกอะหลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าหล่อน้ำฆ่าหญ้าแล้วก็ หว่านปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ย6ไร่หรือว่า5ไร่เนี่ยเราจะใช้แค่ลูกเดียวนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ไอ้ที่เราบอกว่าใช้ลูกเดียวเนี่ยคือแปลงหลังบ้านนะครับแต่แปลงเนี่ยมันใส่6ไร่เนี่ยใส่ไป2ลูกนะครับก็เกินลิมิตไปหน่อย ก็คือเกินปุ๋ยไปนั่นแหละครับเกินไร่เกินนาก็เลยเกิดปัญหาอย่างที่เห็นอย่างเงี้ย แทนที่เราจะไม่จำเป็นต้องฉีดยาเราก็ต้องฉีดนะครับเพราะว่า เราผิดที่ตัวเราเองนะครับเราคำนวณดูใบข้าวดูต้นข้าวไม่ดีเองนะครับ ลักษณะข้าวตรงนี้ผมก็ปล่อยน้ำแห้งนะครับก็อย่างที่ผมพูดให้ทุกท่านฟังนั่นแหละ คนมีน้ำ คนมีตัง คนมีปุ๋ย คนมีเวลา มันก็ได้เปรียบกว่าการหว่านแห้งแค่คนมีน้ำไม่มีหญ้า นะครับ คนมีเงินก็แค่อาจจะใส่ปุ๋ยบำรุง ได้ก่อน แต่ ถ้าข้าวงาม ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย ถ้าหว่านแห้ง พวกท่านคุมแห้งไว้ ก็ไม่ต่างอะไรกับการฆ่าแบบน้ำตมแบบนี้ การมีน้ำ หรือว่ามีปุ๋ยในการปลูกมะลิเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่าคนมีทุน มีน้ำมีปุ๋ยมีทุกอย่างเนี่ย มันใช้ไม่ได้สำหรับมะลินะครับ มะลิเป็นข้าวที่ต้องการแค่เพียงดินชื้นดินชุ่ม ต้องการปุ๋ยแค่เพียงไร่ละ 5-10 กิโลเท่านั้น มะลิ105เป็นข้าวที่เติบโตตามธรรมชาติธรรมชาติจะคัดสรร ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยไปใส่น้ำ ไปใส่ยาต่างๆที่มากเกินความจำเป็นของข้าวโรคที่พวกท่านเห็นอยู่ตอนนี้มันก็จะรุนแรง เห็นไหมครับ ผมจะบอกทุกท่านไว้เลยนะครับว่ามะลิ105มันเป็นข้าวปราบเซียนปราบเซียนตรงไหนรู้ไหมครับ ถ้าท่าน เป็นคนที่มือหนัก นะครับใส่ปุ๋ยเยอะใส่ยาเยอะ และขังน้ำตลอดผมรับประกันได้เลยนะครับมีแต่เจ๊ง ผมถึงได้พูดไงว่าให้โคตรมีน้ำเยอะให้มีน้ำเต็มบ่อมีน้ำแค่ไหนก็ตาม ถ้าเราไม่รู้จักหล่อไม่รู้จักใช้อะ ข้าวมันก็พังครับ ถึงข้าวจะไม่พังข้าวมันก็ล้มตอนจบ แล้วผลผลิตมันจะได้ไหมล่ะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ส่วนข้าวตรงหน้าเนี่ยนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราควรจะ เติมน้ำใส่นะครับหลังจากฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จแล้วเราเติมน้ำใส่ปุ๊บเนี่ย เราก็ดูข้าวนะครับในความเป็นจริงนี่คือการได้เปรียบของคนที่มีน้ำก็คือฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วหล่อน้ำนี่คือความได้เปรียบของคนมีน้ำเมื่อหล่อน้ำไปแล้วหญ้ามันก็จะไม่มีเหมือนที่พวกท่านเห็นอย่างเงี้ยหญ้าจะน้อยหญ้าจะไม่มี เสร็จแล้วเผอิญว่าข้าวแจ้ข้าวแกน ข้าวไม่โตคนมีตังมีปุ๋ยก็จะสามารถเอาปุ๋ยไปพรมได้แค่นี้เองครับความแตกต่างพรมเพื่ออะไรเพื่อให้ข้าวเนี่ยมันหนีหญ้าเพื่อให้ข้าวมันโตเพื่อให้ข้าวมันสูง แต่หลังจากได้สิ่งที่เราต้องการแล้วเนี่ย ท่านระบายน้ำออกเป็นไหมท่านดูโรคดูแมลงเป็นไหม ถ้าท่านดูไม่เป็นน่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับว่าเอาเงินไปทิ้งฟางหรอกครับ เหมือนผมตอนเนี้ย ใส่ปุ๋ยหนักมือเห็นไหมครับถึงคุณมีปุ๋ยเยอะถ้าใส่หนักไปมันก็พังนะครับพูดง่ายๆว่ามะลิเนี่ย มันปราบเซียนก็คือมันไม่ได้ปราบเซียนถึงเรื่องปุ๋ยอย่างเดียวใส่ปุ๋ยเยอะปุ๊บ ข้าวเน่าข้าวพังนะครับ มันยังลามไปถึงระยะที่ออกรวงแล้วล้มด้วย เพราะว่าตุลาพฤศจิกาเนี่ยอย่าลืมนะครับว่ามันลมโยก ฝนตกนะครับแล้วก็หนาว อากาศทำให้เกิดเน่าคอรวงนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดบางคนไม่เข้าใจนะครับผมจะบอกว่า มะลิเนี่ย เรื่องจริงๆอ่ะมะลิหรือว่าข้าวนาปีเนี่ย มันเหมาะสมแก่การทำแห้งนะครับ เหมาะสมแก่การทำปีละครั้งเหมาะสมแก่คนที่ไม่มีน้ำใช้แค่น้ำฝนนะครับในความเป็นจริงเนี่ย ผมจะบอกให้ทุกท่านฟังนะครับ คนไหนที่ทำข้าวมะลิน้ำตมเนี่ยหรือว่าคนที่ทำข้าวมะลิ105แล้วมีน้ำมีปุ๋ยมียาพร้อมเนี่ย ผมจะบอกคุณเลยนะครับ ถึงผมจะมีทุกอย่างพร้อม แต่การหล่อน้ำแต่ละครั้งการใส่ปุ๋ยแต่ละครั้ง การฉีดยาแต่ละครั้ง มันจะต้องใช้การสังเกตใบข้าวสังเกตต้นข้าว สังเกตดิน ว่าดินน้ำ ข้าวปุ๋ยควรใส่ไหมหรือควรปล่อยออกหรือควรจะปล่อยหรือควรจะใส่ได้กี่วันไม่ใช่ว่า เรามีน้ำวิสัยวิสัยวิสัยอย่างนั้นนะท่านผิดแล้วนะครับ ผิดจุดประสงค์ด้วย เพราะมะลิ105ถ้าท่านทำแบบนั้นนะผมบอกเลยว่า ใครก็ได้นะครับถ้าบอกว่ามะลิ105มีน้ำนี่ใครก็ทำได้ไร่ละตันผมกล้าพูดกับพี่เลยผมไม่เชื่อหรอกครับ มะลิ105ถ้าคุณมีน้ำมีปุ๋ยผมบอกเลยยังไงก็ไม่ได้ไร่ละตัน ถ้าคุณไม่เข้าใจการใส่น้ำไม่เข้าใจการปล่อยน้ำเข้าปล่อยน้ำออก ผมรับประกันยังไงก็เจ๊งนะครับ ไม่เชื่อลองถามผู้ที่มีประสบการณ์ดูก็ได้นะครับ ว่ามะลิ105เนี่ย ทำไมแค่ดินชื้น หรือว่าแค่ฝนตกปล่อยๆดินมีความชื้นเพียงพอก็สามารถออกรวงแล้วก็ได้เมล็ดที่สวยแล้วก็งามแล้วก็ไม่ล้มด้วย ส่วนไอ้ข้าวมะลิที่แช่น้ำทั้งกระปี ใบก็เฟื้อ นะครับก่อนออกรวง ใบก็ล้มลาบน้ำใบก็ล้มฟู่ใบงอขนาดปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่แค่น้ำนะครับเห็นยังครับว่า มะลิ105เนี่ย คุณต้องควบคุมใบควบคุมปุ๋ยควบคุมอินทรีย์วัตถุ ไอการควบคุมตรงนี้ก็คือการระบายน้ำออกไงครับ แต่พวกท่านก็จะตั้งคำถามว่าถ้าเราระบายน้ำออกเนี่ยหญ้าจะไม่ขึ้นเหรอผมก็ต้องตอบก่อนว่า ผมถึงได้ให้บอกไงครับว่าหลังจากเราเอาน้ำใส่ หลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้า หลังจากเราใส่ปุ๋ย เราเห็นใบมันคุมดิน ใบมันคุมหญ้า หรืออาจจะมีหญ้าดอกหญ้าหรือว่าหญ้าเนี่ยออกปะปลายก็ปล่อยมันครับไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวสุดท้ายมันก็แก่เอง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการประคองใบข้าว ให้ตั้งตรง ใบชัน เขียว ตองหรือเขียวเข้มแต่ใบต้องตั้งชันสังเกตโฟกัสที่ใบยอดอย่าโฟกัสที่ใบข้าง ข้าวปีสมมุตินะครับสมมุติข้าวปีมี4ใบ อย่าไปโฟกัส3ใบล่างให้โฟกัสใบที่แหลมขึ้นมา หนอนม้วนใบ ผมกล้าพูดว่าไม่สามารถทำอะไรมะลิ105ได้นะครับหนอนม้วนใบ มะลิ105แพ้ทางแค่เชื้อรา ยุบนะครับเชื้อราไหม้ เชื้อราคอลวง แพ้ทางแมลงก็เช่นเพี้ยกระโดด หนอนกอ นะครับนี่เอง สิ่งที่มะลิแพ้ทาง และไอสิ่งที่มะลิแพ้ทางนี่ มีทางแก้โดยที่ไม่จำเป็นต้องฉีดยาแมลงหรือว่ายาเชื้อราเลยแม้แต่น้อย ก็คือการระบายน้ำออก เห็นยังครับว่า คุณยังไม่เข้าใจมะลิจริงๆหรอครับ คนที่มาบอกผมว่า ผมมีน้ำผมมีปุ๋ยผมมีทุนใครก็ทำได้ไร่ละตันนั่นแหละครับความหมายของคนที่ยังทำไม่ได้ครับ ถ้าคนที่ทำมะลิ ได้ไร่ละ90ได้ไร่ละตัน จะรู้ครับว่า ข้าวระยะไหนควรปล่อยน้ำข้าวระยะไหนควรปล่อยให้มันแจ้ ข้าวระยะไหนควรใส่ปุ๋ย และใบข้าวเป็นแบบไหนควรจะจัดการยังไง ไม่ใช่มีน้ำ จะทำแบบนี้ได้ไม่ใช่มีปุ๋ยจะใส่ยังไงก็ได้ มันไม่ใช่นาปังนะครับพี่ มันเป็นมะลิ105ข้าวปราบเซียน วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ